สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมการ์ดตัวละครมาใหม่ครับ ซึ่งเป็นการ์ดตัวละครย้อมสีนะครับอีเวนต์นี้ เดี๋ยวเราลองไปดูในสมุดภาพมันก่อนครับว่า เป็นการ์ดอะไรครับ ความสามารถจะน่าตามหาไหม ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 50% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 2 ครั้งขึ้นไปใน 1 turn โอกาส 80% ครับ ย้ายไปยังเกาะร้าง 2 ครั้งครับก็จะเป็นความสามารถของโดนราชาที่ถูกเนรเทศครับ สำหรับการ์ด การเดียน ลูเซียเนาะการ์ดใบนี้การเดียนลูเซีย ก็จะโดนย้อมสีครับจาก สวิตลูเซียเป็นการเดียนลูเซียครับ skill ต่อมาของการ์ดการเดียนลูเซียครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 48% เพิ่มค่าผ่านทาง 2 เท่าและเลือกย้ายทันที ไปยังพื้นที่ภายในแถวครับ หลังจากนั้นครับทอยเต๋าต่ออีก 1 ครั้งไม่มี ผลต่อเอฟเฟกต์ double นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ พูดง่ายๆครับก็คือ skill ของการ์ดการเดียนลูเซียครับก็จะมี1แหละ skill ของโดนราชาที่ถูกเนรเทศครับและ2ครับเป็น skill คล้ายๆกับแทมโบลินครับ โอ้โหมี2ความสามารถครับ ถ้าพอข้ามได้ก็ข้ามไปก่อนครับอีเวนต์นี้ไม่ควรหานะครับผมบอกเลย เก็บเพชรไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราลองไปดู buff ของตัวนี้กันก่อนครับว่า buff ของมันจะน่า มันจะโหดไหมมันน่าตามหาหรือเปล่าครับ buff ของตัวนี้นะครับเมื่อเราอัปเกรดให้เต็มครับเลเวล30ภายในอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับเราก็จะได้ buff ของตัวนี้เนาะ buff ของ ตัวการเดียนลูเซียครับก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน 2 turn ครับ หลัง turn ที่2ครับบวกอีก 15% ครับก็จะเป็น 95% ครับ โอ้โหแสดงว่าหลัง turn ที่2ครับ ก็คือระบายสี 95% ครับโอ้โหออกแน่นอนครับบอกเลย นะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามครับโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดภายในแถว2ครั้งครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของรองเท้าอะไร รองเท้าสเก็ตหรือเปล่านะที่มันมียกเว้นค่าผ่านทางคล้ายๆกับของเกาหลีเลยครับน่าจะใช่ skill นั้นแน่นอนครับ แล้วก็อีเวนต์นี้ครับไม่ได้มีเพียงแค่การ์ดใหม่เท่านั้นครับก็ยังมีการ์ดเก่าๆครับที่โหดๆกลับมาให้เราตามหาอีกครั้งหนึ่งครับก็จะมีบีฮยองรังครับชิเอลแล้วก็ดาร์กโอรินครับซึ่งใครปิดทั้ง4การ์ดนี้ครับทั้งการ์ดใหม่ทั้งการ์ดเก่าครับ4การ์ดนี้เราก็จะได้ buff ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง buff ของบีฮยองรังครับเมื่อเราอัปเกรดให้เต็มภายในอีเวนต์นี้นะครับเราก็จะได้ก็คือเมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% เลือกทอยหน้าหลังแล้วทอย แล้วก็โอกาส 80% ครับป้องกัน skill บังคับย้ายของฝ่ายตรงข้าม หรือป้องกันการดักจับซับกับ2ครั้ง โอ้โห บีฮยองรังครับ อันนี้มันไม่ใช่หมัดเตะนะ ก็คือ เมื่อถึง turn ของเราครับ เราสามารถทอยไปด้านหน้าหรือด้านหลังได้นะครับ แค่นี้เองครับ ไม่มีหมัดต่อย แล้วก็ เป็น skill ป้องกันครับคล้ายๆกับหมวกไทเทเนียมนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่หมวกนะ เป็นแค่ skill ป้องกันของหมวกไทเทเนียมเฉยๆ สำหรับ buff ของบีฮยองรังเนาะ ต่อมาครับ ชิเอลครับ buff ของมันครับก็คือเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานแล้วทาซี2 turn ครับ หลัง turn ที่ 2 บวกอีก 15% เดี๋ยวนะชิเอลอันนี้มัน buff เดียวกันกับ การเดียนลูเซียไหม ใช่ครับ น่าจะใช่เนาะ ใช่ครับ เป็น buff เดียวกันกับการเดียนลูเซียครับ แล้วก็ดาร์กโอรินนะครับดาร์กโอริน เมื่อทอยเต๋าโอกาส 70% ครับ เลือกทอยหน้าหลังโอกาส 80 อ๋อ อันนี้ แสดงว่าครับ ถ้าใครปิดการ์ดการเดียนลูเซีย กับการ์ด ชิเอลครับสองการ์ดนี้เราก็จะได้รับ buff เป็นรองเท้าระบายสีครับ แล้วก็มียกเว้นค่าผ่านทางด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครปิดบีฮยองรังกับดาร์กโอริน ซึ่งเป็นสาย recharge ครับสองตัวนี้ เราก็จะได้รับ buff เลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ 80% ครับ ป้องกันการบังคับย้าย ประมาณนี้ โอเคเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการตามหากันก่อนครับ ว่ามันจะยากจะง่ายยังไงนะครับสำหรับ การ์ดการเดียนลูเซีย ทุกๆการ์ดเลยนะครับทุกๆการ์ดเลยเราต้องเก็บสะสมหา ทั้ง4การ์ดเลยที่เหมือนกันครับ ต้องเก็บสะสมหาดอกไม้ของการเดียนลูเซียครับ2ใบครับ ชิเอลก็2ใบบีฮยองก็2ใบ แล้วก็ดาร์กโอรินก็2ใบนะครับ ตามนี้ และก็ครับที่แตกต่างกันก็คือ การ์ด S ครับของแต่ละตัวครับมันจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นครับการ์ดการเดียนลูเซียต้องเก็บกรอบรูปของการเดียนลูเซียครับจำนวน4ใบครับที่เป็นการ์ด S นะครับ แล้วก็ชิเอลครับเราต้องเก็บประแจสีทองของชิเอลจำนวน4ใบ ถ้าเป็นบีฮยองรังอ่ะเราต้องเก็บ3ใบครับธนูของบีฮยอง3ใบ ถ้าเป็นดาร์กโอรินครับต้องเก็บม้าของดาร์กโอรินครับจำนวน2ใบนะครับ ปิดอีเวนต์แน่นอนครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะสงสัยเอ๊ะไอการ์ดพวกนี้นะ เราจะได้มาจากไหนฮะพวกธนูพวกประแจพวกกรอบรูปพวกม้าอะไรต่างๆครับ เราต้องเก็บสะสมหารองเท้าของการเดียนลูเซียครับจำนวน2ใบครับ และก็ ชุดของการเดียนลูเซีย จำนวน2ใบครับจำนวน2ใบ เราถึงมาแลกลูกบาศก์วัตถุดิบอีเวนต์แบบเลือก S นะครับ ลูกบาศก์เพนกวินครับ มีอะไรบ้างครับ ลูกบาศก์เพนกวินครับ มันก็จะมีการ์ด S อยู่4ใบครับ ใบแรกก็จะมีการ์ดอันนี้ครับ มีปัจแจ มีธนูของบีฮยองรัง มีม้าของดาร์กโอรินครับเราสามารถครับเลือกเอาครับเอาลูกบาศก์ลูกนี้ครับไปหมุนแล้วก็เลือกเอาการ์ดใบใดใบหนึ่งมาครับถ้าใครอยากได้ บีฮยองรังครับเราก็เลือกเอาการ์ดธนูของบีฮยองรังมาครับ ถ้าใครอยากจะได้การ์ดการเดียนลูเซียครับเราก็ ไปหมุนเอาลูกบาศก์ครับแล้วก็เลือกเอาการ์ดกรอบรูปของการเดียนลูเซียมานะครับตามนี้เลยครับ หรือสรุปง่ายๆครับถ้าใครอยากจะปิดอีเวนต์นี้นะครับเราต้องเก็บสะสมหา ถ้าใครอยากจะปิดตัวใหม่ครับก็คือการเดียนลูเซีย เราต้องเก็บสะสมหาอันนี้8ใบครับแล้วก็อันนี้อีก8ใบ และอันนี้อีก2ใบครับปิดอีเวนต์แน่นอนครับเราก็เลือกเอาการ์ดกรอบรูปมา เพียงเท่านี้ครับ เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ยากนะผมว่าเราไปดูเปอร์เซ็นต์ในการออกกันก่อนครับ มันว่ามัน drop กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ครับสำหรับการ์ดการเดียนลูเซียครับ สำหรับแพ็กการ์ดอัตราการสุ่มครับอัตราการสุ่มถ้าเป็นแพ็คธรรมดาครับ แพ็คที่เขาอาจจะเป็นแพ็ค login ครับ ที่ได้จากรางวัล login หรือแพ็คที่เราเติมครับพวกนี้ เขาบอกว่าแพ็คการ์ดวัตถุดิบการเดียนลูเซียครับถ้าเป็นแพ็คการ์ด ไม่ซูเปอร์ครับอันนี้มันไม่ใช่ซูเปอร์ก็คือโอกาสได้รองได้ดอกไม้ของการเดียนลูเซียครับ A บวก 21% โอ้โห รองเท้าของการเดียนลูเซียครับ 75% แล้วก็ชุดของการเดียนลูเซีย A ครับ 4% ครับโอ้โห แสดงว่าครับแสดงว่ารองเท้านี่ออกง่ายมากๆครับ ลองลงมาก็ดอกไม้ของการเดียนลูเซียชุดของการเดียนลูเซียครับล็อกแน่นอนครับบอกเลยล็อกแน่นอน ถ้าใครอยากปิดตัวใหม่ครับก็ต้องหาชุดของการเดียนลูเซียครับจำนวน4ใบครับซึ่ง มันเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยว่ะเราไปดูแพ็กการ์ดซูเปอร์กันก่อนครับซูเปอร์เปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับซูเปอร์ครับ ดอกไม้ก็จะเพิ่ม จาก21ครับเป็น 30% ครับ รองเท้าก็จะเพิ่มจาก เดี๋ยวนะใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ครับรองเท้าครับเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงมาครับ มันก็จะเหลือ 64% ครับส่วนชุดของการเดียนลูเซียครับก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมา จาก4เป็น 6% ครับก็เพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับ <laughs> ดูจากภาพรวมแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันมากครับแล้วแต่ดวงแต่ละคนเนาะที่เปิดได้นะครับอันนี้ที่ผมกล่าวมาข้างต้นก็จะเป็นพวกนี้ครับเป็นแพ็คพวกนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับนี่ครับ มันก็จะมีทั้ง อันแรกมันก็จะเป็นซูเปอร์ครับA ถึง A บวกครับถ้าเป็นแพ็คสีชมพูมันก็จะเป็นแพ็คธรรมดาครับเห็นไหมที่เราเติมครับพวกนี้ โอเคครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับ อันนี้อะไรเราไปดูแจ็คพอตครับรางวัลแจ็คพอตถ้าเราสุ่มแบบทีละ10เพชรนะครับ ถ้าเราสุ่มแบบทีละ10เพชร มันมีอะไรมันมีโอกาสจะได้อะไรบ้างครับก็คือมีโอกาสได้การ์ดการเดียนลูเซียเลยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 0.001% ครับแทบจะไม่ออกเลย แล้วก็กรอบรูปของการเดียนลูเซียครับที่เป็นการ์ด S นะครับ 0.01% ธนูของมาสเตอร์ครับปัจแจของชิเอลหมาของโอรินครับ เปอร์เซ็นต์ในการออก 0.01% เหมือนกันนะครับโอ้โห สรุปง่ายๆว่าการ์ด S ที่เป็นวัตถุดิบครับออกยากมากครับออกเท่ากันเลยครับ 0.01% ส่วนดอกไม้ของการเดียนลูเซียครับ ดอกไม้มีโอกาสออก 1% ส่วนรองเท้าของการเดียนลูเซียครับมีโอกาสสุ่มได้ 3% ครับค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรองเท้า ส่วน ชุดของการเดียนลูเซีย A ครับอันนี้หายากเลยนะครับ 0.65% นะครับ ถ้าใครโชคดีก็อาจจะสุ่มได้ 0.01% เลยนะครับ การ์ด S เลยต่อมาครับเรามาดูที่เมกาแจ็คพอตครับเมกาแจ็คพอตอันนี้มัน เป็นสุ่มทีละ50เพชรนะครับคำว่าเมกาแจ็คพอต เรามาดูที่การเดียนครับการเดียนลูเซียครับ เปอร์เซ็นต์ในการ สุ่มได้ครับเท่ากันเลยกับแจ็คพอตธรรมดาครับ 0.001% ส่วน การ์ด S นะครับการ์ด S ของที่เป็นวัตถุดิบของแต่ละอีเวนต์ครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับจาก 0.01 เป็น 0.05% ครับ ส่วนดอกไม้ ก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 1% เป็น 5% ส่วนรองเท้าของการเดียนลูเซียครับก็จะเพิ่มขึ้นมาจาก 3% เป็น 15% และสุดท้ายก็จะเป็นชุดของการเดียนลูเซีย ที่หายากที่สุดเลย 3.25% ครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะครับตอนแรก ถ้าเป็นสุ่มแบบ10เพชรครับมันจะ 0.65% ครับสำหรับชุดของ การเดียนลูเซียแต่ถ้าเป็นทีละ50เพชร เปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับเป็น 3.25% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับต่อมาครับมีอีเวนต์ในการรวมด้วยนะครับมีอีเวนต์ในการรวมแบบ fix ด้วยครับ มีโอกาสรวมได้ครับการ์ด การเดียนลูเซียเลยนะครับ 0.01% เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า เปอร์เซ็นต์ในการสุ่มเมกาแจ็คพอตอีกครับ ในการรวม แสดงว่าครับ เมกาแจ็คพอตครับมีโอกาสที่จะ สุ่มได้น้อยกว่าแบบรวมครับแบบรวมมีโอกาส 0.01 ก็ถือว่าเยอะกว่า แบบสุ่มแจ็คพอตแน่นอน ต่อมาครับ Snow Queen Isabel ครับ Snow Queen 0.01 เหมือนกันนะครับเซียวรี่ครับ 0.02 โอ้โหแม่ง เพิ่มขึ้นมานิดเดียวครับไม่เยอะเลย ดาร์กเลนครับดาร์กเลน 0.2% ครับ ดาร์กเลนก็ถือว่าโอเคอยู่นะการ์ดโหดอยู่ส่วนอาชาครับอาชาเวอร์ชันธรรมดาครับ 0.3% ครับ ดาร์กโอรินครับดาร์กโอริน 0.5% เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ 3-4 ตัวข้างล่างครับมาแน่นอนจังหวะนี้ 15.56% ครับเขาเมลซิสครับพวกตระกูลเขาทั้งหลายครับ 24% จันเจ้าครับโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับพวกนี้แรปเปอร์แจ็คสันมาแน่นอนครับ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กการ์ดอะไรต่างๆครับก็มาดูในนี้ได้เลยนะครับอัตราในการสุ่ม หรืออัตราในการ drop นั่นเองครับ ในลูกอมดาวมีอะไรมาขายไหมโอ้โหมีแค่ซุปเปอร์ครับ มีแค่ซุปเปอร์ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ถามว่าอีเวนต์นี้ผมจะหาไหมผมบอกเลยนะครับว่าไม่หาครับเพราะว่าผมมีการ์ดบีฮยองรังอยู่แล้วนะครับ ส่วน skill การ์ดใหม่ มันไม่น่าตามหาครับผู้เล่นใหม่ก็ข้ามไปเลยผู้เล่นเก่าก็ข้ามไปเลยครับ รอจี้โหดๆรอการ์ดโหดๆที่จะมาในอนาคตดีกว่าครับผมบอกเลย แต่ก็ครับ ถ้าใครหรือว่าผู้เล่นใหม่ผู้เล่นคนเก่าก็ตามครับ ยังไม่มีการ์ดบีฮยองรังครับ ชิเอล2ตัวนี้ครับผมแนะนำให้หา2ตัวนี้ดีกว่าครับ ถ้าจะหาในอีเวนต์นี้ผมขอแนะนำให้หา2ตัวนี้ดีกว่า นะครับ โหดกว่าตัวใหม่แน่นอนครับบอกเลย วัตถุดิบในการตามหาก็ไม่เยอะครับ ถือว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์การ์ด ตัวละครที่เลหลังด้วยเนาะ เอาการ์ดมาเลหลังประมาณ3ใบนะครับตัวใหม่1ใบ โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV นะครับเป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีบางวันก็จะมีการ live stream สดอยู่บางช่วงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่องของเรานะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมครับ ผมก็ลืมเหมือนกันลืมสุ่มให้ดูครับตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบครับจนถึงตอนนี้ โอเคครับ70กุญแจ70ดอกครับมันมีโอกาสที่จะได้ไหม เรามาดูกันครับโอ้โหโผล่ขึ้นมา 0.001% ครับมันจะมีโอกาสได้ไหมตัวใหม่ โอ้โหชุดของการ์เดียนลูเซียครับ 0.001% โอ้โหดอกไม้ก็มาว่ะจังหวะนี้ มันจะมีโอกาสได้หรือเปล่าครับ 0.001% ส่วนมากนะอีเวนต์ไหนที่ผมไม่ทำอ่ะถ้าผมสุ่มเล่นๆเนี่ยมันจะได้นะ ถ้าอีเวนต์ไหนผมตามหามันแม่งมันไม่ค่อยออกว่ะนั่นเห็นไหมกรอบรูปของการ์ดการ์เดียนลูเซียก็มาครับ แต่ว่ากดไม่โดนครับ <laughs> โอ้โห มันชอบออกฝั่งนี้โอ้โหดูดิครับ พอย้ายฝั่ง หมดแล้วครับโอเค ถือว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เก็บเพชรก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ไม่ทำครับสำหรับใครที่จะตามหา ตัวใหม่หรือว่าการ์ดบีฮยองก็ต้องขอให้ทุกๆคนครับปิดนี่น้อยกันแล้วกันครับไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ